สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่มาดูว่าFacebook จะชำระเงินวันไหนนะ <laughs> ก็ ภาวนาให้แบบเขาชำระวันที่ 22 แล้วกันนะ คือไม่เกินวันที่ 22 นะ เพราะว่าถ้าวันที่ 22 เนี่ย ก็จะไปได้วันศุกร์ที่ 24 มกราคมนะ แต่ถ้าไปชำระวันที่ 23 เนี่ย เท่าที่เราสังเกตเนี่ยก็คือว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยจะไปได้วันอังคาร <laughs> คือน้อยที่จะไปได้วันจันทร์อะ ตอนแรกเราคิดว่าถ้าชำระวันพฤหัสเนี่ย ถ้านับเป็นแบบนับเป็นข้ามวันอย่างเงี้ย ก็จะเป็นวันจันทร์ที่จะต้องได้นะ แต่ปรากฏว่าส่วนใหญ่ถ้าชำระวันพฤหัสอะ มันจะไปได้วันอังคาร เพราะฉะนั้นถ้าวันที่ 23 เนี่ย ชำระวันที่ 23 พฤหัสอะนะ ก็จะไปได้วันอังคาร น่าจะไปได้วันอังคารที่ 28 เลยอะ <laughs> หรือไม่ก็ แต่มันก็มีบางทีที่ว่าชำระวันนี้แล้วได้วันรุ่งขึ้นเลยก็มีนะ แต่ว่าโอกาสแบบคือมันน้อยอะก็ให้เขาชำระเป็นวันที่ 22 แล้วกันนะ จะได้วันที่ 24 อย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่อะ Facebook ถ้าชำระ Facebook อะ เท่าที่เราสังเกตดูอะ ถ้าเป็นคลิปเรียวสตรีมโบนัสเนี่ย ส่วนใหญ่จะวันที่ 22 23 ขึ้นไปเลยอะ วันที่ 21 เนี่ยจะไม่ค่อยนะ แทบจะไม่ค่อยชำระวันที่ 21 เลยนะ แต่ถ้าเดือนนี้เขาเกิดชำระวันที่ 21 นี้ก็ถือว่าชำระเร็วนะ ก็น่าจะได้วันศุกร์แหละ ไม่เกินวันศุกร์ที่ 24 แหละ แต่วันที่ 20 เนี่ย 20 วันที่ 20 เนี่ยแทบจะไม่เคยเห็น แทบจะไม่มีเลยนะที่ชำระวันที่ 20 อะ ส่วนใหญ่จะเป็นวันที่ 22 ขึ้นไปเลยอะแต่เราคิดว่าเขาน่าจะชำระวันที่ 22 นะ แล้วไปได้วันที่ 24 เพราะว่าถ้าเขาชำระวันที่ 23 ขึ้นไปแล้วเนี่ย โอกาสที่จะไปได้วันที่ 28 อย่างเงี้ย อังคารที่ 28 เนี่ย ก็มีนะ แล้วก็ แต่ถ้าเป็นชำระวันที่ 20 20 21 เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น 18 19 20 21 อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นดาวกับโปรแกรมสมาชิกเนี่ย ที่เราได้รับนะ จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็อันนี้ชำระเงินนะ แล้วก็นับไปอีก เป็นวันมะรืน 2-3 วันทางการถึงเงินถึงจะเข้าบัญชี ก็ คือก็ภาวนาให้เขา <laughs> ชำระวันพุธที่ 22 แล้วกัน เพราะโอกาสที่จะได้วันที่ 24 เนี่ยมีเยอะ แต่ถ้า 23 เนี่ย เราก็ทำใจแล้ว น่าจะไปได้วันที่ 28 แหละ <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นอะ Facebook จะชำระประมาณวันที่ 23 ขึ้นไปนะ 22 นี่คือถือว่าเร็วแล้วอะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น 23 24 25 26 อะไรพวกนี้แหละ แต่เงินที่เข้าบัญชีอะไม่เคยเกินสิ้นเดือนนะ ส่วนใหญ่จะแบบว่ามีอยู่แค่เดือนเดียวอะที่เข้าวันที่ 1 นอกนั้นก็เข้าไม่เคยเกินสิ้นเดือนหรอก จะเข้าประมาณวันที่ 26 27 28 อะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็มาดูกันว่าเดือนนี้ Facebook จะชำระวันไหนนะ ก็ภาวนาให้เขาชำระวันที่ 22 แล้วกัน แต่ใจเราคิดว่าน่าจะเป็นวันที่ 23 ขึ้นไปอ่ะ เพราะส่วนใหญ่ Facebook จะชำระวันที่ 23 ขึ้นไปนะ แต่ถ้าเขาคำนึงถึงตรงที่ว่าเฮ้ยวัน 25 26 เนี่ยมันติดเสาร์อาทิตย์เขาก็อาจจะเลื่อนเร็วหน่อยก็ได้นะ คือชำระให้เร็วเหมือน YouTube ก็น่าจะโอนะ